ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม ElectorDash นะครับผม ไม่ได้อัดคลิปมานานมากนะครับผม นานมากเลย <laughs> โอเค เข้าเรื่องกันก่อนนะครับ คือผมมีเหตุผลนะครับที่ผมไม่ได้มาอัดคลิปนะครับ เพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์จบของมหาลัยเนาะ ผมก็เลยไม่ได้อัดคลิปหนึ่งเลยไม่ได้อัดคลิป สองคือตอนแรกเนี่ยจะทำคลิปเกี่ยวกับ สี่ ปีที่ผ่านมาของ Honkai Impact แต่คิดไปคิดมาเวลาแม่งนานเกินนะครับผมต้องใช้เวลาตัดต่อเยอะมากก็เลยคิดว่า โอเค เอาเป็นคลิปนี้ละกันนะครับ คลิปของ Call of Duty Modern Warfare สอง Reboot นะครับ เป็นคลิปที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ครั้งแรกของผมนะครับ ซึ่งผมได้ทำการซื้อการ์ดจอใหม่มานะครับ เป็นรุ่น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ นะครับผม สิบสอง จิกนะครับ แล้วทีนี้เนี่ย เคสคอมเก่าผมมันเก่ามาก ก็ที่จริงมันใช้ได้อยู่ แต่ว่าผมอยากได้ที่มันระบายความร้อนดีกว่านี้ แล้วก็ทำงานได้ดีกว่านี้นะครับ ผมก็เลยทำการเปลี่ยนเคสใหม่ เพิ่มพัดลม แล้วก็ใส่ เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดผมเพิ่ม เอส เอส ดี ตัวใหม่นะครับผม หนึ่ง เอ้ย ไม่ใช่ สอง เท นะครับ <laughs> ซึ่งแน่นอนครับ เวลาอัดมันไม่มีพื้นที่พอนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ก็มันใกล้เวลาลงคลิปของผมละ ทีนี้เนี่ยผมก็อยากจะสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าทุกคนนะครับผม เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาอัดคลิปนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมก็ต้องเตรียมตัวที่จะฝึกงานในช่วงเดือนมกราที่จะถึงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นผมอาจจะไม่มีเวลาลงคลิปเหมือนเดิมนะครับผม หรืออาจจะมีเจือนๆเวลามาหน่อยก็นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็เตรียมตัวรับชม First Impression ในการเล่น Call of Duty Modern Warfare สอง Reboot ของผมได้เลยนะครับผม โอเค ไปลุยกันเลย ไหนขอดูหน่อยดิ
แล้วก็มีคนลงโพสต์เป็นกุหลาบออกมา
พระเจ้า ไอ้เหี้ย
ภาพสวยสุดไหมล่ะ
โอ้โห
อันนั้นมันเป็นภาพ cinematic อยู่แล้วนะลุงผมว่ามันก็ อืม มันไม่ใช่ภาพ gameplay อันนี้แม่งภาพได้
เอ่อ Gold Eagle Actual Shadow One is with one heart
แล้วทำไมมันเป็นจอสี่เหลี่ยมอย่างนั้นวะ
มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว มันเป็นแบบหนังอะอย่างนี้อยู่แล้ว นี่ไง มาละ
มันเป็นหนังก็เลย
Nearly there.
Nearly there เนี่ย แล้วสีดำมันก็จะออก นี่ โอ้ my god เชี่ยโอ้โห
มันจ้าซะเหลือเกิน
โอ้ my god เชี่ย
ปืนที่เมล่าเนาะ
ใช่คิเมล่าหรือว่า เอ็ม โฟร์ อะ เอ็ม โฟร์ หน้าสั้นมากเลย
ผมว่าคิเมล่ามากกว่าไม่เคยมัน
โอ้ my god
แต่คิเมล่าใส่ตูดมันไม่ได้เลยว่ะ
เออเชี่ยสวยสัตว์โอ้โหขอเดินหน่อยนะโอ้ my
Got a heli incoming.
god
แค่แค่เดินอีกแล้ว
That's General Ghorbrani.
He's punctual.
โหหิน
Now get up there and let's see what he's up to in the middle of
หินก็
หิน
nowhere.
โอ้โห
หินก็เป็นหิน อันนี้คือการ์ดจอใหม่ใช่ไหมหรือว่าอะไร
ใช่ใช่ใช่
การ์ดจอใหม่
อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ สิบสองจิกเชี่ยโอ้
โอ้ยพอเปิด ดี แอล เอส เอส ด้วย ดี แอล เอส เอส แบบ Quality ด้วย
เชี่ย
ขนาดแบบ Quality อะแม่งได้ตั้งเก้าสิบกว่าเฟรมอะเก้าสิบสี่เฟรมของอัลฟา
เออ
Ghost relay when the target is visual.
คือโคตรเดือดอะ
โอ้โห
ขอบโอมาน่าจะได้สักสัก
I'm eyes on.
What do you see?
หลายร้อยเออได้ร้อยห้าสิบเฟี่
เช ย
Armed personnel, armor and hardware, all Russian.
รม
What the hell are the Russians doing with Ghorbrani?
Supply in Iran.
แต่กูก็ไม่ได้ยินเสียงเกมอยู่ดีใช่
It's an arms deal.
You
<chuckles>
อืม
copying this, Shadow One?
Affirmative. Two birds, one stone.
We need positive I D on Ghorbrani before we kick this off, boys.
Ghost, can you identify the general?
เชี่ยโอ้ไม่งสวยสัตว์เชี่ย
คอสไปดูแต่ซีรีส์สามศูนย์ก็ทำได้ขนาดนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะวะ
โอ้ โห ไม่
Ghost, get your glass in there and
Armed escorts surround one V I P.
คือกูไม่เคยใช้ อาร์ ที เอ็กซ์ ไงกูใช้ แต่ จีทีเอ็กซ์
Russians are very happy to see him.
อะ
It'll be the last time they do.
อะไรนะ
เชี่ย <laughs> นั่นไง General Ghorbrani
Visual on General Ghorbrani.
อืม
Copy. All stations target confirmed.
All station target confirmed Shadow one
Shadow one, you are cleared hot for launch.
Roger that, actual.
you clear hot for launch
You are danger close to the zone. This arrow's gonna pack a punch.
โอ้โห
Copy approved. Send it.
All stations, Shadow one.
Send it.
Missile is ready for immediate delivery.
Theater stand by launch.
Coordinates in. Target designated.
Target designate two one.
One. Got out!
Shoot out.
Missile
Missile is load. โอ้โห my god
Good. Target acquired.
จะได้
This will take some manual guidance to hold her.
ไม่ใช่ซีรีส์สาม พัน
Missile bearing northeast to zero six five degrees at Mach
โอ้โห
ก็เลย
three.
ก็ไม่ได้ว้าวอะไรเท่าไหร่
Altitude five hundred meters.
เชี่ย
พอเวลามันก็ตี
ได้เวลา อืม
Check. Coming in hot.
น่าจะได้เยอะ
Brace for impact.
ได้ถึง
Time to target. Five seconds.
ห้าสี่สามสอง
Termination in three, two,
หนึ่ง
one.
ตุ้มโอ้โห
Fucking hell.
Cinematic
Direct.
อัน
ทวาทำแบบได้เป็น
Target destroyed.
Target destroyed.
สวัสดีเพื่อน
Call of Duty Modern Warfare สองไอ้สัสโอ้โห เหี้ย
Come in.
ทีม ไปสาม
But we want Hassan alive for interrogation.
กำจัดทุกคนยกเว้นฮาซาน
Be advised, Major Hassan is A Q's lifeline.
เชี่ ย โอ้ my god
If he is there, they will find him.
ไม่เป็น พิกเซลแล้ว สะเก็ดระเบิดไม่ไม่
Bravo team offloads here.
เป็นพิกเซล แล้ว
Alpha team stays on board to land downrange.
พูดกับภาพมีเดียม
Both teams meet in the middle. Remember,
จำไว้
we want Hassan alive,
เราต้อง จับ ฮัสซันเป็น
but this is capture or kill.
แต่นี่คือจับเป็นหรือตาย ตามให้ทันล่ะโซบไอ้เหี้ย
Keep up, sir.
Night vision ไอ้เชี่ ย
Razor one, all Bravo deployed. Move to secondary H O.
เชี่ย
ก็มันภาพที่เราได้เห็นในยูทูบทั่วไป
โอ้ อืม
แต่อันนี้คือจากลูกตาของเราแบบ ว้าว
ใช่ ว้าว มันใช่เลย
All stations, Razor one is bracketed. We're getting lit. Incoming! Flares, flares!
รอก่อน
โอ้
Shit, that was
เนี่ย ไม่พิกเซลแล้ว
Second missile! Hold up. Oh, fuck!
เอ้า
Going down! We're going down!
Alpha, what's your status?
เชี่ยเนี่ยแหละ
Alpha, how copy?
ในสิ่งที่เราไม่ต้องการพิกเซลข้างหน้า สาม สอง หนึ่ง
Sweep through!
เฮ้ย reload เชี่ย Sergeant Garrick Gas โอ้โห เชี่ย น้ำคือแบบ โอ้โห
โอ้นี่ไง
โอ้ my god
ที่กูต้องเจอแก๊งจอยอีกอะ
Rog.
คอมบิเนชั่น
Any A Q left alive could be trouble. Kill 'em quiet. Work our way to the barge. Let's get this done.
ใช้เป็นกระสุนไฮซิตี้เรื่องระยะเลยได้
อืม
ก็ได้ด้วยนัดแรก
อือมานี่
มีนัดแรกก็ได้เลย
อืม เสียบ อืมเฮ้ย ปืน ปืน ลงน้ำ ไม่นะ อ่า shit
I'm topside.
Don't stay up there for long.
Every night brings a dream, but the day relentlessly Keeps me awake. All the rest will be torn up whenever a choice is made. Every living soul in the fray, striving for their own safe place. Life is too long to end that way.